สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีลบคลิปใน TikTok นะครับ ก่อนอื่น เราก็เข้าไปที่แอป TikTok นะครับปุ๊บมา แล้วก็ เราเข้าไปที่ของฉันนะครับ ฉันนะครับ เขียนว่าฉัน สมมติว่าเราจะลบคลิปไหนสมมติว่าเราลบคลิปเอาคลิปนี้ด้วยกัน
มาอีก 1,000 เพชร
แล้ว
เรียบร้อยทำรายการสำเร็จ
ก็กดที่ 3 จุดไข่ปลานะครับ แล้วก็
เฮ้ยได้เปอร์เซ็นต์นี่หว่าเดี๋ยวแป๊บนึง
มันมีบรรทัดที่ 1บรรทัดที่ 2บรรทัดที่3เรามาที่บรรทัดที่3นะครับ
เก็บมาอีก 200เพชร
แล้วก็กดที่ตรงคำว่าลบที่เป็นรูปถังขยะนะครับ
คือมึงมา 1,200 เพชรจะได้ไหมครับ จังหวะนี้ หมดไปแล้ว 300เพชร
แล้วมันจะ ถามว่าคุณแน่ใจหรือไม่ว่าต้องการลบ
หมดไปแล้ว 300เพชร
มียกเลิกกับยืนยันเรากดยืนยันไปนะครับ
เต็มแม็กไปเลย ใช้คูปองส่วนลด
แล้วก็แค่นี้ครับ เราจะลบอีกคลิปหนึ่งก็
หมดไปแล้ว300 เพชร
ไข่ปลา บรรทัดที่3ถังขยะลบ
เต็มแม็กไปเลย ใช้คูปองส่วนลดก่อน
ยืนยัน โอเคครับ
Bitch, I'm on a rampage, mask on my damn face.
ช่วยกด แชร์กดติดตามด้วยนะครับ